สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาเก็บผักบุ้งค่ะ เบิ่งผักบุ้งยอดงามงาม พุ่นพุ่นพุ่นประภาสเพิ่นเก็บอยู่พุ่น เดี๋ยวสิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เหยียบ เป็นผักบุ้งอยู่นาค่ะ เดี๋ยวสิเก็บออกเพราะว่าเพิ่นสิไถนาแล้ว ก็เลยต้องมาเก็บออกเนาะค่ะ แต่ว่าก็เสียดายบ่อยากไถ เสียดายยอดผัก ผักปลอดสารค่ะ เก็บ มีแต่ยอดงามๆจ้ามึง เก็บไปผัดค่ะ ผักบุ้งนาปลอดสารพิษ มันอยู่นาเขาเนาะค่ะ ต้องเก็บออก แล้วก็ไถ เพราะว่ามันฝนมาแล้วค่ะ ต้องสิเฮ็ดนาแล้ว พุ่นประภาสเก็บอยู่พุ่น ที่เห็นอยู่เขียวๆนี่คือผักบุ้งเบิดเด้ค่ะนี่ มีแต่ผักบุ้ง พามาเก็บผักบุ้งค่ะ เช้าวันเสาร์นี้ เดี๋ยวสิพาเขาไปเก็บเห็ด แต่ว่าคือขึมแท้ละ <laughs> สิเห็นดอกเห็ดบ่ล่ะ <laughs> หาอยู่หากินจ้าพี่น้อง ชนบทบ้านนาค่ะ อุ้ยยุง ยุงก็มี ยุงก็กัด เข้าป่านี่ก็ต้องซื้อยากันยุงไปนำ เพราะว่ายุงหลายค่ะ ยุงหลาย พาเก็บผักบุ้งจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ อู้ ล้มล้ม อันหัวกะฟู <laughs> พุ้น เขียวๆนี่คือผักบุ้งเบิดเลยจ้านี่ มีแต่ยอดงามๆ แม่น สองไฮ่ <laughs> ทำนายังไงให้ได้ผักบุ้ง เป็นนาเขาเด้ค่ะ แต่ว่ามีแต่ผักบุ้ง เห็นเขียวๆอยู่นั่นคือผักบุ้งเบิดเลยจ้าพุ้น ผักบุ้ง
บ่ทันได้มาฮอด บ่เห็นฮอยนะ สูเก็บนาก่อน
ผักบุ้งทั้งนั้น เก็บไปนี่ก็บ่ได้กินแต่เจ้าของเด้ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องข้างบ้านพร้อม ป้าข้างบ้าน <laughs> แบ่งปันกันไปค่ะ เพราะว่ามันได้มาแล้ว เพิ่นบ่ได้มาก็ มันหลายค่ะ มันหลาย กินผู้เดียวบ่เบิด กินนำกันหลายๆคนมันจั่งแซ่บ ก็แบ่งปันพี่น้องไปเนาะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ละมัดสองมัดไป ผักบุ้งทำให้คุณตาหวาน นี่ เพื่อตาหวานค่ะ อันนี้ตาบ่หวานดอกค่ะ ตาตีบ <coughs> โอ้ย ประภัสสะออนผักบุ้ง <laughs> บ่เงยจักเทื่อ <laughs> ปวดแอวเด้อ เงยแหน่เด้อ ผู้เก็บผักบุ้งนั่น <laughs> เก็บผักบุ้งจ้า เก็บผักบุ้ง มัน เป็นผักบุ้งนาเนาะค่ะ เกิดอยู่ไฮ่นาเฮานี่ล่ะค่ะ เบิ่งยอดมันแน่พุ้น ผักบุ้งปลอดสารเด้ค่ะนี่ ซื้อเขาเจ้ากำละ 10 บาท
อีนั่นเอามาขายหมู่บ้านฮอดแต่
กำละ 10 บาท ประมาณส่ำนี่ล่ะค่ะ 10 บาท เฮาก็บ่ซื้อเพราะว่าเฮามีอยู่ เฮาหาเองได้อยู่ สิซื้อเฉพาะอีหยังที่เฮาบ่มีเนาะค่ะ ประหยัด <laughs> พามาเก็บผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งประพัด อุ้ย หลายอีหลีเนี่ย บ่กล้าเหยียบไปค่ะ มันมีแต่ยอดงามๆ แน่ล่ะ พุ้น บ่อยากพาไป ค่ะ จั่งใดเจี๊ยบขออนุญาตเก็บผักบุ้งเนาะค่ะ เดี๋ยวประพัดสิแซงหน้าไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย